สิ่งหนึ่งที่คอยประดับวงการการแสดงให้น่าดูน่าติดตาม นอกจากจะมีบทและงานสร้างที่ดีแล้ว ก็ยังมีนักแสดงหญิงที่สวยเซ็กซี่ มาสร้างสีสันให้ภาพยนตร์อยู่เสมอครับ และในตอนนี้ภาพยนตร์ทุกเรื่องนั้นก็ขาดพวกเธอไม่ได้จริง ๆ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2023 ที่ผ่านมานี้ ทางเว็บไซต์ Get Top 10 ได้ทำการค้นหาและเลือก 10 อันดับนักแสดงหญิงของฮอลลีวูดที่สวยที่สุดในปี 2023 ครับ โดยเขาจะพิจารณาจากชื่อเสียง ความสวย อัตราส่วนทองคำ บุคลิกภาพ ท่าทางใบหน้า และองค์ประกอบอื่นๆ อีกมากมายของพวกเธอ สุดท้ายเราก็ได้ 10 อันดับนักแสดงสาวฮอลลีวูดที่สวยที่สุดในวงการณเวลานี้ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่า 10 อันดับนักแสดงหญิงที่สวยที่สุดในปี 2023 จะมีใครกันบ้าง เรามาโบบะกันเลยครับ อันดับที่ 10 อดีตนางงามอิสราเอล กาล กาดอต นักแสดงหญิงผู้มีใบหน้าที่สวยคม ดีกรีระดับนางงามอิสราเอล และนางเอกของฮอลลีวูด แถมยังมีความแข็งแกร่งชนิดที่ว่า เธอเคยผ่านการเป็นทหารในกองทัพอิสราเอลมาแล้ว กาล กาดอตเป็นนางแบบและนักแสดงชาวอิสราเอลอายุ 38 ปีครับ เธอได้รับตำแหน่งนางงามอิสราเอลในปี 2547 ในตอนนั้นเอง กาล กาดอตอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นครับ แหม่เธอจัดได้ว่าแจ่มตั้งแต่วัยรุ่นเลยทีเดียว นอกจากนี้กาล กาดอตยังเคยทำหน้าที่เป็นทหารอีกด้วยครับ เธอเป็นทหาร 2 ปีในกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล หลังจากปลดประจำการ กาล กาดอตก็เริ่มเข้าสู่วงการนางแบบ และมุ่งหน้าเข้าสู่อาชีพนักแสดงอย่างเต็มตัว บทบาทที่ทำให้กาล กาดอตเริ่มเป็นที่รู้จักก็คงจะหนีไม่พ้น บทบาทจีเซล สาวนักบู๊ในภาพยนตร์สุดโด่งดังอย่าง Fast and Furious ครับ และเธอก็โด่งดังขึ้นไปอีก เมื่อได้รับบทเป็นไดอาน่าหรือ Wonder Woman ฮีโร่สาวสุดแกร่งของ DC ที่มีทั้งหนังรวมฮีโร่ DC และหนังเดี่ยวของตัวเองถึง 2 เรื่อง หลังจากนั้นกาล กาดอตก็กลายเป็นนักแสดงที่ฮอตแบบสุดๆครับ จนเธอมีหนังฟอร์มยักษ์มากมายหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Notice Death on the Nile และ Snow White ฉบับ Live Action ที่กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ ถือได้ว่ากาล กาดอตเป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งที่สวย เซ็กซี่ และฮอตแบบสุดๆเลยล่ะครับ อันดับที่ 9 แฟนสไปเดอร์แมนที่สวยที่สุด เอมมา สโตน เอมมาสโตนคือนักแสดงสาวสวยอายุ 34 ปี ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง จากการแสดงภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นครูเอลล่า ลาลาแลนด์ หรือซอมบี้แลนด์ หนังพวกนี้ต่างก็ทำให้เอมมาโด่งดังเป็นพลุแตกครับ แต่บทบาทที่พวกเราชื่นชอบและจดจำเธอได้มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น บทบาทเกวนสเตซี่ แฟนสาวของฮีโร่สุดกวนอย่าง ไอแมงเป้าแมน เฮ้ย ไม่ใช่ แฟนสาวของสไปเดอร์แมนครับ เอมม่านั้นเป็นเกวนสเตซี่ที่สวยมากๆครับ เธอมีความสวยบวกกับผมสีบลอนด์ที่โคตรสวย โอ้โห เธอสวยจริงๆครับ และด้วยความสวยเวอร์ของเอมม่านี่แหละครับ ที่ทำให้เธอได้เข้ามาอยู่ใน 10 อันดับนี้นี่เอง อันดับที่ 8 นักแสดงสาวสวยที่เคยมีค่าตัวสูงที่สุดในหมู่นักแสดงหญิง เจนนิเฟอร์ ลอเรน เจนนิเฟอร์ ลอเรนคือนักแสดงสาวสวยวัย 33 ปี ที่เคยมีค่าตัวสูงที่สุดในบรรดานักแสดงหญิงช่วงปี 2015 ถึง 2016 ครับ ลอเรนนั้นมีผลงานจากหนังฟอร์มยักษ์มากมายหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น The Hunger Games Red Sparrow Passenger หรือ X-Men โอ้โห หนังของเธอนั้นเยอะจริงๆครับ ลอเรนนั้นเป็นนางเอกที่สวยมากๆครับ เธอมีความสวยพร้อมด้วยกับพรสวรรค์ นั่นทำให้หนังของเธอแทบจะปังทุกเรื่องครับ โดยรูปร่างหน้าตาทรวดทรงองค์เอวผมบลอนด์ของเธอนี่แหละครับ ที่ทำให้เธอได้รับโหวตให้เป็นสาวสวยอันดับต้นๆของฮอลลีวูด อันดับที่ 7 อดีตเมียของป่าเดฟที่เคยมีข่าวฟ้องร้องกัน แอมเบอร์เฮิร์ด ถ้าเรามองข้ามสิ่งที่นางทำกับป่าเดฟไป ก็คงต้องยอมรับกันละครับว่า นางเป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งที่มีใบหน้าสวยมากๆ ทั้งหุ่นทั้งหน้าของเธอดูสวยไปหมดเลยครับ ถ้าใครพอจะจำบทบาทเด่นๆล่าสุดของแอมเบอร์เฮิร์ดได้แล้วก็คงจะหนีไม่พ้นบทบาทเมล่า สาวแอตแลนติส มีผมแดงจากหนังเรื่องอควาแมนครับ ต้องยอมรับเลยว่าแอมเบอร์เฮิร์ดนั้นเป็นเมล่าที่สวยสะพรึง สวยสะกดมากๆครับ แต่แม่งก็รับไม่ได้กับสิ่งที่นางทำกับป๋าจอห์นนี่เดฟของเราจริงๆครับ แม่ตำนานขี้บนเตียงนอน อันดับที่ 6 แม่มังกรสุดเซ็กซี่ เอมิเลีย คลาร์ก เอมิเลีย คลาร์กคือนักแสดงสาวสวยชาวอังกฤษอายุ 36 ปี ที่แจ้งเกิดจากบทบาทแม่มังกร หรือแดเนลิส ทาร์แกเรียน ในซีรีส์สุดโด่งดังอย่าง Game of Thrones มันเป็นบทบาทที่ทำให้เราได้รู้จักกับเธอจริงๆครับ เราจะได้เห็นความสวย ความสาว เซ็กซี่ และใบหน้าที่ชวนหลงใหล ซึ่งความสวยความสามารถจาก Game of Thrones นั่นแหละ มันทำให้เอมิเลียคลาร์กมีผลงานตามมาอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็น Han Solo Star Wars Story Terminator Genisys และ Me Before You ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ถือได้ว่าเอมิเลียคลาร์กเป็นนักแสดงหญิงอีกคนที่สวยและโด่งดังอยู่ในระดับต้นๆของฮอลลีวูดในตอนนี้เลยล่ะครับ อันดับที่ 5 บาร์บี้ฉบับคนแสดง มาโก้ ร็อบบี้ มาโก้ ร็อบบี้คือนักแสดงหญิงชาวออสเตรเลียวัย 33 ปี ที่อยู่ๆก็โด่งดังมาแรงแซงทุกโค้งจริงๆครับ จากที่เธอเคยเป็นนักแสดงสมทบ มีบทนิดๆหน่อยๆ แต่หลังจากที่เธอได้รับบทบาทเป็นวายร้ายสาวฮาร์ลีควิน เธอก็เริ่มโด่งดังขึ้นมา และมีหนังดังๆเข้ามาเรื่อยๆครับ และล่าสุดมาโก้ ร็อบบี้ก็ได้แสดงและเป็นโปรดิวเซอร์ในหนังเรื่องบาร์บี้ที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำในเวลานี้ครับ ด้วยความสวยแปลกฮาแบบเธอนี่แหละ ที่ทำให้เธอเป็นนักแสดงหญิงที่มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวที่หาจับตัวได้ยาก และเธอเองก็ได้รับโหวตให้เป็นนักแสดงหญิงที่มีใบหน้าที่สวยเช้งอีกคนในฮอลลีวูดเลยล่ะครับ อันดับที่ 4 สการ์เลต โจแฮนสัน ต้องยอมรับกันละครับว่าต่อให้สการ์เลต โจแฮนสันจะอยู่ในวงการมาเนิ่นนานแล้ว แต่ด้วยความสวยและความเซ็กซี่ขยี้ใจหนุ่มๆนี่แหละ ที่ทำให้เธอได้รับโหวตให้อยู่ในกลุ่มนักแสดงหญิงที่สวยที่สุดในเวลานี้ครับ สการ์เลต โจแฮนสันนั้นแม้จะมีอายุอานาม 38 ปีแล้ว แต่ความแซ่บของเธอกลับไม่แผ่วลงเลยครับ เธอเป็นนักแสดงที่เล่นหนังมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเธอก็มีผลงานมามากมายหลายต่อหลายเรื่องครับ แต่บทบาทที่เรารู้จักและคุ้นเคยมากที่สุดก็คงจะเป็นบทบาทของ Black Widow หรือนาตาชาโรมานอฟสายลับสาวสวยแห่งกลุ่มอเวนเจอร์นี่แหละครับแม่มันเป็นบทสายลับสาวพราวเสน่ห์ที่เหมาะสมกับความสวยเซ็กซี่ของสการ์เลต โจแฮนสันมากจริงๆครับ อันดับที่ 3 นักแสดงสาวสวยสุดเซ็กซี่ขวัญใจมหาชน อเล็กซานดรา ดาเดริโอ ไม่ต้องพูดเยอะแต่เราก็สามารถรับรู้ได้ครับว่าอเล็กซานดรา ดาเดริโอนั้นเป็นนักแสดงสาวที่สวยและเซ็กซี่จริงๆ ผมนี่แหละชอบเธอมากๆเลยล่ะครับ คนนี้ขวัญใจผมเลยฮะ ด้วยความสวยนัยน์ตาสีฟ้า สูง หุ่นดี ผิวขาว และหน้าอกหน้าใจนี่เบิ่มมากๆ ทำให้อเล็กซานดรา ดาเดริโอเป็นนักแสดงที่สวยที่อยู่ในระดับต้นๆของฮอลลีวูดเลยล่ะครับ ส่วนผลงานเด่นๆของอเล็กซานดรานั้นก็มีอยู่เยอะพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็น Percy Jackson San Andreas Baywatch หรือ The Layover ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆ ต่างก็เห็นความสวยเซ็กซี่ของเธอแบบจัดหนักจัดเต็มเลยจริงๆครับ โอ้โห สวยจริงๆ อันดับที่ 2 นักแสดงสาวผิวขาวราวกับหิมะ คริสเตน สจวต คริสเตน สจวตคือนักแสดงสาวสวยวัย 33 ปี ที่เล่นภาพยนตร์มาตั้งแต่เด็กครับ และเธอได้แจ้งเกิดอีกครั้งจากบทบาทเบลล่าสวอนในหนังเรื่องแวมไพร์ทไวไลท์ครับ ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานออกมาให้เราได้ดูกันมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Charlie Angel Spencer หรือ Snow White and the Huntsman คริสเตน สจวตเป็นนักแสดงหญิงที่มีใบหน้าสวย ผิวขาวดุจหิมะ ซึ่งนั่นเองก็ทำให้เธอเป็นนักแสดงที่สวยอยู่ในระดับต้นๆของฮอลลีวูดในเวลานี้เลยล่ะครับ อันดับที่ 1 เฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ตลอดกาล เอมมา วัตสัน ต้องยกที่หนึ่งให้เธอคนนี้จริงๆครับ กับตำแหน่งนักแสดงที่สวยที่สุด ก็เพราะเธอคนนั้นช่างน่ารัก เราเลยหักห้ามใจไว้ไม่ไหว เอมมา วัตสันเป็นนักแสดงที่โด่งดังมาจากบทบาทเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ในหนังพ่อมดสุดยิ่งใหญ่แฮร์รี่ พอตเตอร์ครับ เอมมา วัตสันเป็นเฮอร์ไมโอนี่มาตั้งแต่เด็กทำให้เราคุ้นเคยภาพของเธอในบทบาทแม่มดน้อยนี่เอามากๆ ไม่ว่าเอมมาจะไปเล่นเรื่องไหน หลายๆ คนก็สลัดภาพเฮอร์ไมโอนี่ออกจากเธอไม่ได้จริงๆครับ แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่าหนังเรื่องอื่นของเอมมา วัตสันนั้นก็ทำออกมาได้ดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Beauty and the Beast Noah หรือ The Circle ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน เอมมา วัตสันก็ยังสวย น่ารัก และมีเสน่ห์จริงๆครับ นี่แหละครับ 10 อันดับนักแสดงหญิงฮอลลีวูดที่สวยที่สุดในปี 2023 ที่ทางเว็บไซต์ Great Top 10 ได้จัดสรรมา โอ้โห แต่ละคนนี้ก็เป็นนักแสดงสุดโด่งดังที่เรารู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็สวยและเซ็กซี่มากจริงๆครับ โอ้โห สวยกันคนละแบบครับ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ เสฮ่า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 